เดี๋ยวเรามาดูน้ำหนักวันที่ เก้าสิบห้า กันนะครับว่าน้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่นะ วันนี้ครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยจุดแปด นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะเริ่มกินคาร์บให้น้อยลงแล้วนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอน
มาครับ หลังจากเมื่อเช้าเราไปทำงานกันนะครับ ก็ อ่ะกล้องเบี้ยวนิดนึงนะครับ อืม เบี้ยวไหม นะครับ นี่นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาทาน ข้าวกลางวันกันนะครับ หลังจากที่ผมประชุมเสร็จแล้วนะครับ ก็ ต้องบอกว่าตั้ง ต้มไข่ไว้ นะครับ น้ำใส่น้อยไปนะครับ น้ำใส่น้อยไปแล้วก็ อ่านี่ครับ ไข่ทั้งหมด โอ้โหวันนี้เยอะนะครับ ผมต้มไว้ทั้งหมด กะว่าวันนี้สุดสัปดาห์เนาะ เราจะต้มให้หมดเลยนะครับ มีทั้งหมด มีอาการ หม้อต้มไหม้นิดนึงนะครับ นี่ครับ สิบ เอ็ด ฟองนะครับ วันนี้นะครับ เราต้มไข่ให้หมด เนาะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะนำไปล้างนะครับ เพราะว่ามันไหม้นะครับ ในหม้อต้มของเรา หม้อต้มไข่นี่ครับ อื้อหือ กลิ่นหอมเลยครับ เดี๋ยวเอาผ้ามาเช็ดนะ นะครับ แล้วก็มีนี้นะครับ นี่ ผมจะทานไข่นะครับ จะเหลือให้แฟน ผมจะทานทั้งหมด เก้า ฟองนะครับ จะให้แฟนทาน สอง ฟองเนาะ แล้วก็ไข่ทั้งหมด เก้า ฟองนี่เต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วก็มีนี่นะครับ ได้อาหารกลางวันมาในส่วนของข้าวมันไก่ นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทานกันเลยนะครับ เอาทิชชู่มาเช็ดนิดนึงนะครับ แหม น้ำมันหกเยอะไปเลย นะครับ ก็จากจะมาคุยนิดนึงนะครับ พอดีผมไปเข้ากลุ่มของการทำโลคาร์บมา แล้วเหมือนกับว่าผมไปให้ความรู้นะครับ ในกลุ่มนั้นนะครับ แล้วมันก็อาจจะไปขัดกับผลประโยชน์ของใครคนใดคนหนึ่งนะครับ ทีนี้เราก็ผมจะทำการเปิดเพจนะครับ เปิดเพจเพื่อผลักดันให้เพจของเรานะครับ เป็นเพจสาธารณะที่ไม่แสวงหาผลกำไรแล้วกันเนาะ พูดอย่างนี้นะครับ เพราะว่า ผมไม่ได้คิดว่าจะทำเป็นรายได้หรืออะไรนะครับ อยากจะแชร์ประสบการณ์และความรู้ต่างๆที่เราได้ทำการลดน้ำหนักซะมากกว่า นะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับนี่ นะครับ เดี๋ยวเราจะตั้งถ่ายอย่างนี้เลยนะครับ เอียงนิดนึงนะครับเพื่อนๆ ไม่เป็นไรเนาะ นี่นะครับ เดี๋ยวจะถ่ายเป็นไฮเปอร์แลปไปแล้วกันนะครับ ประมาณนี้ หัวขาดนิดนึงนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาทานกันดีกว่า
We break up and you slam the door. I messed up on the bedroom floor. What the hell do we do this for? I push you out, but you come back. That attraction, we can't fight that. Oh, keep telling myself that I should let go, but I hold on. And oh, keep telling myself that I should move on, but I don't. 'Cause we got that mad love. We got that sad love. We got that fun love. We got that young love, yeah, that dumb love. 'Cause we got that mad love. We got that sad love. We got that fun love. We got that young love, yeah, that dumb love. We got that. We got that. We got that. Kiss me and the world disappears. Tell me the things that I wanna hear. And I just wanna stay right here. You push me out, but I come back. That attraction.
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องพ่อบ้านลดน้ำหนักนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็มีเรื่องที่จะมานั่งคุยกันนะครับ เป็นเรื่องของวันนี้นะครับก็รู้สึกเฟลๆนิดนึงนะครับ ผมก็ได้เข้าไปในกลุ่มของพอดีพี่นะครับ พี่ที่รู้จักกันนะครับเขาเชิญผมเข้าไปในกลุ่มเกี่ยวกับการลดน้ำหนักนะครับ ด้วยการทำ ไอ เอฟ แล้วก็ทาน low carb นะครับ ทีนี้นะครับเราก็กะว่าเราอะพอมีความรู้ระดับหนึ่งแล้วแล้วเราลองทำนะครับ ลองทำจริงๆแล้วอ่ะผมไม่ได้ลองทำแค่ สาม เดือนนี้นะครับ ผมเคยทำลดน้ำหนักด้วยการ low carb และคีโตมาก่อนแล้วนะครับ เมื่อ ห้า ปีที่แล้ว แล้วก็มีการศึกษาอยู่เรื่อยๆในส่วนของตรงนี้นะครับ ผมก็เลยว่าสามารถเฮ้ยเราไปมอบความรู้แล้วไปไม่ได้ไม่ได้เชิงว่าเป็นแบบมอบความรู้นะครับ แต่ว่าเราไปพูดในสิ่งที่เราได้ทำมาแล้ว แล้วมันเกิดเหตุการณ์ยังไงกับเรา แล้วมันสามารถลดได้จริงๆนะครับ ก็ลองไปโพสต์โพสต์โพสต์ดูให้ความรู้นะครับสำหรับคนที่เหมือนกับว่าเขาก็อยากต้องการความรู้นะครับ ทีนี้มันก็เป็นเรื่องของแอดมินนะครับ ในกลุ่มนี้ทีนี้ผมมองแล้วว่ามันเป็นเรื่องของผลประโยชน์ในการทำคอร์สลดน้ำหนักนะครับ เพราะว่ามาดูทีหลังแล้วมันมีคอร์สลดน้ำหนักสำหรับของเพจนั้นนะครับ ทีนี้เราไปตอบแล้วก็
กลับกลายเป็นว่าเขามาบอกเราว่าเราไป ขายของนะครับ ประมาณว่าเราไปขายของก็คือแบบไปให้ความรู้นะครับ เฮ้ย ทำไมถึงเป็นแบบนี้ล่ะ ทำไม ผมมองว่าเฮ้ยการลดน้ำหนักเนี่ย หลายๆคนนะครับ ก็อยากจะลดน้ำหนักให้ได้ อยากจะ อยากจะเจอที่พึ่ง ต้องเรียกว่าเป็นที่พึ่งดีกว่าทางใจ แล้วก็การคุยปรึกษากัน นะครับ ผมมองว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าการที่เราได้ความรู้จากคนคนเดียวเนี่ย บางครั้งมันอาจจะไม่ถูกต้อง หรืออาจจะถูก หรืออาจจะแบบเจอจุดติดที่เขาอาจจะไม่เจอนะครับ บางสิ่งบางอย่างเนี่ย ความรู้ที่มาจากหลายๆแหล่ง และรวมๆกันเนี่ย ผมว่ามันก็สามารถที่ทำให้คนตัดสินใจได้ ไม่ควรที่จะ มองไปในจุดจุดเดียวนะครับ ในการลดน้ำหนักเนี่ย มันควรที่จะมีความรู้ที่หลากหลายเข้ามา แล้วก็เขาควรที่จะสามารถเลือกได้ เราก็เลยแบบเออเราอยากจะไปพูดคุยกับคนที่ลดน้ำหนักนะครับ เพื่อเป็นแบบ เป็นการสร้างสังคมด้วยนะครับ ได้พูดคุยกัน แล้วก็คือเราเห็นใจนั่นเองนะครับสำหรับคนลดน้ำหนักเนี่ย เราอยากจะไปคุยให้ความรู้กับเขา แต่เขากลับมาบอกว่าเราไปขายของแล้วก็ไปขัดกับเขานะครับ ซึ่งมันก็ผมก็มันก็ผิดด้วยแหละนะครับ ลืมอ่านในส่วนของกฎของเขา แล้วก็คนที่ผมไปโพสต์ผมก็พิมพ์บอกเขาเลยว่าเออผมจะออกจากกลุ่มนะ เขาก็พิมพ์กลับมาคุยตอบข้อความกับเราว่า เออ ในกลุ่มนี้เขาก็รู้สึกแบบ ทำไมล่ะ บางครั้งนะครับ เขาก็ไม่ได้ทำผิดอะไรนะครับ ในการกิน อาหารนะครับ แต่ว่าเราแค่กินไม่เหมือนกับที่แอดมินกลุ่มเขาทำนั่นเอง นะครับ หลายๆคนก็ทำตัวเป็นเหมือนแบบว่า เฮ้ย ทำแบบนี้ไม่ได้นะ ต้องทำแบบตามแอดมิน ต้องทำตามคนนั้นคนนี้ ทีนี้นะครับ ผมก็เลยมีความคิดว่าผมจะเปิดเพจนะครับ ผมไม่ได้จะเปิด ผมเปิดอยู่นะครับ แต่ว่าเราไม่ได้โปรโมทหรือทำเพจให้เป็นอะไรมากมาย ผมแค่อยากจะเก็บประวัติการลดน้ำหนัก ทีนี้นะครับ ผมก็เลยกะจะทำเพจของผมอะให้จริงจังนะครับ เกี่ยวกับการลดน้ำหนักด้วยการทำ ไอ เอฟ นะครับ Intermittent Fasting นั่นเองนะครับ Intermittent Fasting แล้วก็ การทานอาหารแบบ low carb ที่ผมทำอยู่ นะครับ ทีนี้มันก็อาจจะไม่ถูกหรืออาจจะไม่ ถูกใจใครหลายๆคนนะครับ ที่บางคนที่บอกโอ้ต้องทานอย่างนั้นทานอย่างนี้นะครับ ผมก็ไม่ได้ทานถูกเสมอไป แต่ผมอยากจะสร้างสังคม อยากจะสร้างชุมชนนะครับ ที่ไม่ได้แสวงหาผลกำไรอะไรนะ ไม่มีผลประโยชน์อะไรลับหลังนะครับ ก็คืออยากจะให้มานั่งคุยกัน เฮ้ย คนนู้นทานอย่างนี้นะครับ คนนี้ทานอย่างนี้ เรามาแชร์ประสบการณ์กัน ผมอยากจะทำเป็นที่แบบนั้นที่เราคุยได้อย่างสบายใจนะครับสำหรับคนลดน้ำหนัก ไม่ต้องแบบว่ามีคนแบบ เฮ้ย รู้สึกว่าตัวเองถูก แล้วมาบอกว่าคนนั้นผิด นะครับ ผม ผมว่าตรงเนี้ย มันเป็นสิ่งที่มองว่า เฮ้ย โลกมันแคบ มันแคบมากๆนะครับ เพราะว่าเราจะตัดสินใครเรารู้หรือยังว่าเขาทานแบบนี้ทั้งวันนะครับ โอ้โห แล้วแบบผมก็มอง เออ ไปบอก เฮ้ย ทานแบบนี้ผิดหลายๆคนนะครับ ที่ไปโพสต์แบบทานแบบนี้ผิด ทำแบบนี้ไม่ได้ กินแป้งแบบนี้ไม่ได้ แต่เขารู้หรือยังว่าคนเนี้ยเขาออกกำลังกายแบบไหน เขาทำการออกกำลังกายแบบไหน การอดแบบไหน กี่ชั่วโมงมา เขาคุณไม่มีการถามเลยนะครับ คุณไปตัดสินเขาที่เขาโชว์อาหารขึ้นมา อย่างเงี้ยผมมองว่า เฮ้ย แล้วพวกเราอะลดน้ำหนักแล้วยิ่งเจอแบบเนี้ย มันก็ยิ่งเหมือนกับการโดนบูลลี่เข้าไปนะครับ พอรู้สึกว่าการที่โดนตรงเนี้ยเข้าไปปุ๊บ ความตั้งใจของเขาอะที่เขาจะต้องการลดน้ำหนักอะ มันจะลดลงแค่ไหนนะครับ โอ้โห ต้องบอกว่าคนลดน้ำหนักเนี่ยมันมีความตั้งใจมากนะ ผมก็ตั้งใจนะครับในการลดน้ำหนักเนี่ย ตอนนี้ผมเหลือประมาณร้อย ผมกำลังทำวิธีหลายๆอย่างนะครับ เพื่อที่จะทดลองตัวเองด้วยนะครับ เพื่อการลดน้ำหนักเพื่อสุขภาพ เราไม่ได้เน้นที่ให้เลขตัวเลขน้ำหนักเราลงแบบพรวดพลาดพรวดพลาดไม่ใช่นะครับ เราต้องการเพิ่มสุขภาพดีให้กับตัวเรานะครับ ไม่ใช่ว่าเรามองแต่ตาชั่งอย่างเดียวนะครับ นี่นี่คือสิ่งที่ผมทำทุกวันนี้ไม่ใช่ว่า เฮ้ย โอ้โห ไม่เก่งเลย สามเดือนแล้วลดได้แค่นี้เองเหรอ ผมไม่ได้มองตรงนี้นะครับ ใครจะว่าผมไม่เก่งไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าผมทำวันทุกวันนี้ผมคิดว่าผมจะนำความรู้นะครับของทางช่องพ่อบ้านลดน้ำหนักของเราเนี่ย อย่างน้อยนะครับ ก็มีประโยชน์ให้สำหรับคนที่กำลังท้อในการลดน้ำหนักนะครับ ผมก็ไม่ได้ลดน้ำหนักได้เร็วนะครับ แต่ว่าเราเน้นสร้างกล้ามเนื้อนะครับ ตอนนี้ผมเน้นสร้างกล้ามเนื้อ เราก็มีจุดติดนะครับ เราก็มีปัญหาในการลดน้ำหนักเหมือนกัน เราก็มานั่งพูดคุยกันดีกว่าอย่างนี้นะครับ ก็วันนี้ผมคงพูดประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในเพจนะครับ ผมจะทำในเพจผมเปิดก่อนนะ ในเพจชื่อนะครับ ทุกคนนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมเข้า Facebook ก่อนนะครับ ทุกคนสามารถ search และค้นหาเพจที่ผมทำการสร้างได้นะครับ ชื่อว่าลดน้ำหนัก อันนี้ผมเพิ่งเปลี่ยนชื่อนะครับ ตอนแรกผมตั้งเหมือนกับชื่อช่องเลย ชื่อว่าลดน้ำหนักเพื่อสุขภาพด้วยการทำ intermittent fasting และการทาน low carb นะครับ ในการที่เพจนี้นะครับ อาจจะเป็นเพจที่เพิ่งเปิดตัวนะครับ คนถูกใจหรืออะไร เพราะผมไม่ได้ทำการโปรโมทเนาะนะครับ แต่ต่อไปนี้นะครับ ผมจะทำการโปรโมทลงในส่วนของ Facebook และก็ต่างๆนะครับ เท่าที่เป็นไปได้นะครับ เราก็จะรับสำหรับคนที่อยากจะให้มีสำหรับคนที่ตั้งใจนะครับลดน้ำหนักหรือจะมาดูวิธีการลดน้ำหนักของเราจริงๆ ไม่ใช่มาว่าบอกว่าเฮ้ยวิธีนั้นถูกวิธีนั้นผิดนะครับ เรามาเปิดโลกดีกว่านะครับ มาเปิดโลกว่าเฮ้ยถ้าเราทานอาหารแบบนี้นะครับอาจจะแป้งเยอะนิดนึง เราควรทำยังไงกับมันล่ะ เราควรจะออกกำลังกายจะเพิ่มชั่วโมงคาร์ดิโอ จะเพิ่มการ weight training เข้าไป หรือเราควรจะนับจำนวนก้าวให้ได้มากต่อวันนะครับ เพื่อที่จะลดแป้งที่เราทานเข้าไปนั่นเองนะครับ ผมอยากจะให้เป็นอย่างนี้นะครับ อืม มันก็แปลกเนาะ สมัยนี้ยุคนี้นะครับ เราคนเราบางครั้งนะครับ การทำอะไรสักอย่างทำไมจะต้องแบบมองถึงรายได้ ผมว่าผมมาไปพิมพ์เนี่ย มัน ผมว่ามีประโยชน์นะ คนที่ คนที่ผมไปพิมพ์เนี่ยเขาก็ชอบนะครับ แล้วเขาก็พิมพ์ตอบโต้นะครับ ให้การปฏิสัมพันธ์ แต่ว่ากับคนที่มาเห็น เขากลับทำแค่อย่างหนึ่งอย่างเดียวเลย และหลายๆโพสต์ผมก็เจอโพสต์เขาแบบนี้ คุณอ่านหรือยังนะครับ คุณอ่านคู่มือหรือยัง คุณดู คุณศึกษาคู่มือของทางเพจให้หรือยัง โอเคนะครับ เขาอาจจะศึกษาไม่ดีพอนะครับ ให้การไปศึกษา แต่ว่าผมว่าทำแบบนี้มันเหมือนกับการตบหน้า บางที บางคนเขาศึกษาแล้ว แต่ว่าเขาอาจจะมีจุดติดแล้วเขาอาจไม่เข้าใจ คุณไปพูดกับเขาแบบนี้ ไปพูดว่า เฮ้ย อ่านหรือยัง เหมือนกับว่าไปตบหน้าเขาว่าคุณไม่ได้อ่าน แล้วคุณทำโดยแบบนี้ ทำไมคุณไม่อ่านก่อน นี่ผมมองว่า เราควรให้ความรู้เขาดีกว่า เขาก็ตั้งใจที่จะโพสต์ถามเราเนาะนะครับ แต่คุณไปตอบแบบนี้ผมมองว่า อืม มันตอบผ่านๆนะครับ แค่แค่ก๊อปข้อความมา ว่าเข้าไปศึกษาจากตรงนี้นะ จบ แต่คุณไม่ได้ตอบคำถามที่เขาถามคุณเลย คุณไม่ได้ใส่ใจกับคำถามเลย เขามีปัญหาจุดติดตรงนี้นะครับ แต่กลับกลายว่าเขาต้องไปอ่านตั้งแต่ต้น intermittent คืออะไร การทำสิบหก การทำสิบแปด การทำยี่สิบทับสี่เนี่ย มันคืออะไร ต้องไปอ่านตั้งแต่ตรงนี้ตั้งแต่ต้น บางคนเขาท้อใจ เขามีปัญหาอยู่นะครับ เขาลดน้ำหนักแล้วเจอจุดติด เขากินอย่างนี้ เขามีปัญหาอยู่ คุณไปตอบแบบนี้ มัน มันเป็นการที่ตัด ตัดความหวังเขาเลยนะครับ ตัดจุดที่พึ่งของเขาเลยนะครับ อืม มันเป็นเรื่องที่แบบ โอ้ ผมรู้สึกหนักใจมาก ทำไมแบบ เออ เราแค่อยากจะลดน้ำหนักเนาะ เราอยากจะให้ความรู้ เราอยากจะลดน้ำหนัก ทำไมเราถึงต้องเจออะไรที่มันแบบนี้ แล้วสำหรับ คืออาจจะตอบมากมายก็คือคนที่จะต้องไปเข้าคอร์สเขานะครับ เข้าไปเรียนกับเขา เขาถึงจะตอบนะครับ เพราะฉะนั้น อ่ะ วันนี้ผมก็พูดมาเยอะแล้วนะครับ มันก็เป็นความรู้สึกความหนักใจว่า เฮ้ย ถ้าเกิดว่าผมอะวันเนี้ยผมลดน้ำหนัก ผมต้องการลดน้ำหนักเนี่ย ผมหาข้อมูลจาก YouTube หาข้อมูลต่างๆ แต่ถ้าเกิดว่าผมไม่ใช่คนที่หาข้อมูลล่ะ ผมไม่ได้ศึกษาล่ะ ผมจะหาที่พึ่งจากไหน ในเมื่ออ่ะบางคนเขาไปเจอที่พึ่งตรงนี้แล้ว แต่ว่าเจอที่พึ่งแล้วแบบ โอ้โห เขาผิดหวัง เขาก็ต้องเลิกล้มเลิกการลดน้ำหนักไปตรงนี้ ผมบอกเลยนะ บาป เป็นบาปเป็นกรรมนะครับ เป็นบาปเป็นกรรม บางคนอ่ะ เขาหวังพึ่งคุณ แต่คุณไม่ ไม่คิดจะให้ความอนุเคราะห์นะครับ ต้องเรียกว่าคุณไม่สงสารเขาเลย และคุณคิดที่จะขายของอย่างเดียว ผมว่าไม่ใช่ผมที่จะขายของ คุณต่างหากที่ต้องการขายของของคุณให้ได้ และรับไม่ได้ โอเค มันอาจจะเป็นอาชีพที่ อาจจะสร้างรายได้หลักให้คุณ แต่ว่า คุณไม่สงสารเขาบ้างเลยเหรอ นะครับ หลายๆคลิปที่ผมไปดูในช่องที่ผมศึกษาเนาะ อย่างเช่นช่องโค้ชปูแน่น เขาเล่นกล้ามนะครับ แต่ว่าเขามาบอกเทคนิคทุกๆอย่างที่มันอาจจะไปสร้างอาชีพให้คนหลายๆคนได้เลย เขามาบอกทุกอย่างโดยไม่กัก แล้วก็อย่างหมอท็อปนะครับ หลายๆอย่างที่เขาทำ ไอ เอฟ ทำหลายๆอย่างเนี่ย เขาบอกทุกอย่างหมดเลย นะครับ อืม ผมอยากจะให้เป็นอย่างนี้มากกว่าสำหรับโลกของการลดน้ำหนักของเราเนาะ มันจะมีประโยชน์มากกว่าที่จะนั่งบอกคุณไปอ่านหรือยัง คุณทำผิด คุณทำแบบนี้ไม่ได้นะครับ คุณกินแป้งมากเกินไป คุณกินเยอะเกินไป อ้าว คุณบอกคุณเขากินเยอะเกินไป แล้วคุณให้วิธีทางออกเขาไหม หรือ คุณอาจจะบอกเขาว่า อ้าว ไปเข้าคอร์สนี่สิ เดี๋ยวเราจะบอก โอ้โห แบบนี้ ผมรับไม่ได้นะครับ ผมรับไม่ได้จริงๆ การลดน้ำหนักนอกจากเขาต้องซื้ออาหารมาทานที่มันมีประโยชน์กับร่างกายแล้ว เขายังต้องมาทุกข์ใจในเรื่องของการที่ไปเสียเงินเข้าคอร์สต่างๆนะครับ เอาโอเค พอดีกว่าแค่นี้นะครับ เรามา สร้าง สังคมที่มันสามารถอยู่ได้อย่างมีความสุขไม่ต้องมาหนักใจ บางคนไม่ได้มีเงินมีทองมากมาย แต่เขาต้องการที่จะสุขภาพดี เขาอยากจะลดน้ำหนัก นะครับ มาเรามาร่วมกันนะครับ มาอยู่ในสังคมที่ พร้อมให้นะครับ พร้อมให้ ผมพร้อมให้เลย ความรู้ที่ผมมีทุกอย่าง ผมพร้อมให้เลย ผมอยากทำอย่างนั้นนะครับ แต่ว่าผมอาจจะไม่ได้พูดถึงหลักการแบบลึกๆมากมายอย่างที่หลายๆคนที่เขาศึกษาด้านนี้มาเขาพูดนะ หลักวิชาการต่างๆ แต่เราเอาสิ่งที่เราทำ แล้วสิ่งที่เรากิน สิ่งที่เรากระทำอยู่แล้วมันสามารถลดได้จริงเนี่ย เอามาคุยกัน นะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้ วันนี้มันจะนานเกินไปแล้ว สิบสอง นาทีแล้วนะครับ ถ้าเกิดใครอยากจะร่วมกันนะครับ มีอุดมการณ์เดียวกับเรานะครับ ร่วมกันเข้ามาในเพจของเรา หรือกดติดตามทางช่อง YouTube ของเรา นะครับ ผมให้ทุกๆอย่างไม่กักนะครับ ผมเป็นครูนะครับ ผม มีอาชีพหลัก ผมเป็นครูนะครับ ผมพร้อมให้ทุกๆคน นะครับ ให้ความรู้ ให้สิ่งที่ผมรู้ทุกๆอย่าง บางอย่างอาจจะถูกหรือไม่ถูก ขอให้ทุกคนนะครับ ฟังผมเป็นกลาง ทุกๆคนบอกเลยวันนี้นะครับ ถ้าคนที่กำลังลดน้ำหนักอยู่ มันไม่มีถูกไม่มีผิด เราฟังข้อมูลมา เราเดินทางสายกลาง ลองทำคนนี้ ลองทำคนนี้ ร่างกายทุกคนไม่เหมือนกัน ระบบเผาผลาญทุกคนไม่เหมือนกัน นะครับ มันไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับ ผมบอกทุกคนตรงนี้เลย ใครกำลังทำสิ่งที่ ผิด ทุกคนอาจจะบอกว่าผิดนะครับ มันอาจจะไม่ผิดก็ได้ นะครับ เราดูผลลัพธ์มันสินะครับ โอเคครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับฟังที่เสียเวลาผมนั่งบ่นนั่งพูดคุยนะครับ แต่ว่าเรามาบอกว่าเราได้เปิดเพจแล้วนะครับสำหรับวันนี้ใครที่กอมาดูทางด้านหลังเนาะเพจผมคืออีกครั้งนะครับ ลดน้ำหนักเพื่อสุขภาพด้วยการทำ intermittent fasting และการทำ low carb นะครับ ลอง search ก็ดูก็ได้ ลดน้ำหนักเพื่อสุขภาพนะครับ ด้วยการทำเนี่ยก็อาจจะเจอแล้วนะครับสำหรับเพจผมเนาะนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
อ่ะสวัสดีครับ วันนี้ตอนแรกก็กะว่าจะออกไปปั่นจักรยานเนาะแต่ว่าฝนตกลงมาครู่ใหญ่ ก็ถนนเปียกอยู่นิดหน่อยนะครับ แต่ตอนนี้ฝนหยุดละนะครับ ก็เวลาตอนนี้อยู่ที่สองทุ่มกว่านะครับ แต่ว่าคงคิดว่าวันนี้คงจะไม่ได้ออกไปปั่นละเดี๋ยวเรากะว่าจะเดินรอบๆบ้านนะครับ ให้ครบนะครับ วันนี้อยากจะได้สักหมื่นเก้านะครับ ขาดอีกประมาณสักสี่พันเก้านะครับ ตอนนี้ก็หกพันกว่าเก้าแล้วนะครับ ในการสำหรับการเดินทำงานวันนี้เนาะนะครับ ก็เดี๋ยวเอาประมาณนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าผมมีการยกเวทแล้วในตอนกลางวันนะครับ ในตอนอยู่ที่ที่ทำงานเนาะนะครับ ก็มีการยกเวทไปบ้างส่วนหนึ่งแล้ว แล้ววันนี้ก็คงกะว่าคงไม่ได้เล่นขานะครับ เพราะว่าเดี๋ยวต้องเตรียมเนื้อหาพรุ่งนี้จะไปเป็นวิทยากรนะครับของตำบลนะครับ ในการสอนเนื้อหาเกี่ยวกับดิจิตอลนะครับอ่ะนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการเดินไปเรื่อยๆนะครับ เดินไปเรื่อยให้ได้อีกสัก สี่พันเก้าร้อย แล้วกันนะครับ จะได้ครบ หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ ก็เหมือนกับเราได้บริหารนะครับ เราไปเรื่อยเนาะนะครับ อย่างน้อยเราก็มีเป้าหมายที่เราจะต้องทำต่อวันนะครับ ไม่ได้ปล่อยว่าเฮ้ยวันนี้ไม่ทำก็ไม่ทำเลยไม่ใช่นะครับ เราก็มีเป้าหมายของแต่ละวันที่เราจะต้องทำการดูแลตัวเองนะครับ หรือการไดเอทนั่นเองนะครับ ก็ยังมีอาการลมฝนเม็ดฝนลงมานิดๆหน่อยๆนะครับ ตอนนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะพอแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินนะครับ ให้เต็มที่ให้ได้ครบสัก สี่พันเก้าร้อย เลยทีเดียวนะครับ ก็เอาเป็นว่าวันนี้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับ ใกล้ๆ เก้าสิบ เกือบร้อยแล้วนะครับ เกือบร้อยวันละ ก็หวังว่าเดี๋ยวจะได้เห็นผลที่เร็ววันนะครับ เร็ววัน อ่ะ โอเคครับ ไปก่อนนะครับ